มิตา มหังสังฆศิรสา นามามิ
นาลยังรัตนาตยังอนันตาโย เทวสังเวชวะโอปาริติปะปะปะพัญจาปรมวะเต
โอ สุโข กรุณามหันตโว โย จันตสุภาภายานะโลจโร โลกัสสะมาภูอภิเวสกาตโก วาจาวิพุทธังอหมาทะเรนะตัง อาโมปฏิโกวิยาตัสสะสังโฆ โย มาคปะกามะเตชะวินโก โลกุตโรโยจัตตังตติวโร วันทามิธัมมังธรรมาทะเรสตัง สังโฆสุเกตายาปิเยตสันนิโต โย ติตาสังโฆสุตตานุโกทโก โล ตัปปะโนอริโยสุเมตัสโส วันทามิสังฆังธรรมาทะเรนะตัง อิเตวะเมตังตาภิปุชเน ยัง วาตุตยังวันทายตาปิสังขตัง ปุญญังมายายังมหัสสะอุปัตตวา มาโหตุเตตัสสะภะภาวะสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทติโตนิยานิโกอุปัสสมิโกปรินิพพานิโกสังโฆตถามิสุขะภเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังเจนามะ ตา ปิปิทุกขาชราปิทุกขามรณะติทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขัง อาปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมติชานาลปติตังปิทุกขัง สังกิเตนะปัจจุปาทานัขันธา รูปัง เสยยติตัง รูปูปาทานขัน เวทนาปาทานขันโธ สัญญูปาทานขันโธ สังขารุปาทานขันโธ วิญญาณุปาทานขันโธ เอสังปริยายะ อา มนุโสภะคะวา เอวังภาหุลังสาวเกวิเนติ เอวังปะทาเจ นะสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี อาหุลังปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณอนัตตา สาเวสังขาราอนิจจา สาเวธัมมาอนัตตาติ เวมะ ทินามหาชาติยาชรามรเนนะ โส เกหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมานัสเสยุปายาเสหิ โส โคตินาทุกขปเรตา อา เทวนามิมาสะเกวะลสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ เยระปารินิพุตังปิตังภะคะวันตังอุทิสาระหันตังสัมมาสัมพุทธัง สาธาปาสมา คาริยังปะทิตัง ตาสมิภะคะวะติธัมมจริยังจรามะ เยทุรันติกาสาชีวาสมาปัญญา ตังโนพรหมจริยัง เยมาสะเกวะลสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยายาสังวาตุ
หันธรรมยังตังปณิปะป เวทนาปะทัง ภะ วะเต
ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาสิตสะปฏิกาตายะ อุณหาสะปฏิกาตายะ อังธรรมกัสสวะตาตปะสิรินสัพพสัมปัสสานังปฏิกาตายะ ยาวะเทวาหิริโกปินาปฏิจารณตัง ปฏิสังขายโยนิโสสิสัพพตังปฏิเสวามิ เอวะตวายะนะมัสสายะนะมังคณายะนาวิภูตนายะ ยาวะเทวาอิมัสสะกายสติติยายะปนายะอิสุปารติยาพรหมจริยานุกามายา อิทิปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเดสา มิ ยาตาราจะเมภ สติยาวัจตา สุวิหารโรจาติ อาติสังกายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาสิตาสะปฏิกาตายะ อุณหาสะปฏิกาตายะ อังสมะกาสวะตาตาปะสิรินสัพพสัมมัสสานัง ตายะ ยาวะเทวาอุตุปริสยาวิโน ปฏิสัลลานังรมตัง อาติสังขายโยนิโสกิลานาปัจจย ริคารังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะอุปันนานังเวยาปฏิกานัง นานังปฏิกาตายะ อาปยาปัจจปรมาตายะ ติ กายโย กายของเรานี้แล โอ ทังอาตลา พื้นนแต่พื้นตาขึ้นมา อา โตเกสาตะกา พุทธัง ผมลงไป อาจาปริยันโต มีหนังอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานะปะการะสสุจินโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอา ติมัสมิกาย มีอยู่ในกายนี้ เกสาคือผมทั้งหลาย โล มาคือขนทั้งหลาย นาขาคือเล็บทั้งหลาย นันตาคือฟันทั้งหลาย ตาโจ คือหนัง มังสังคือเนื้อ นาขารูคือเอ็นทั้งหลาย อาทิคือกระดูกทั้งหลาย อาทิมีจาเลือในกระดูก กังมัง อาได้ยังหัวใจ ยากานังตา อิโลมากังปังคือ วิยากังไต อาภาสันโต อันตังไสใหญ่ อันตะคุณังไสน้อย อุทัยยังมหาไม อาริสาหังโต มาตะเทมาตารุคังเลือในสมองศีรษะ วิทังน้ำดี เท มา ตะเล โอน้ำเหลือง โลหิตังน้ำเลือด เส โทน้ำเหงื่อ เมโทน้ำมันข้น อาสุน้ำตา วาสาน้ำมันเหลว เก โลน้ำลาย อิงคาธิกาน้ำมู ลาสิกาน้ำไข่ก็ พุทธังนะโม เอ วะยังเมกายโย กายของเรานี้ นังวานัตลา บุญมุนเตพื้นตาบุญมา อาโตเกสาตะกา บุญอันเตปลายผมลงไป ตาจะปริยันโต มีหนังม้วนอยู่เป็นที่สุดรอบ อุ โรนานะปะการัสสะสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ครับ
เออ
ถวายองค์ละกล่อง
ครับแล้วแต่องค์ละกล่องเดี๋ยวถวายหลวงพ่อแล้วก็เลื่อน พระอาจารย์เลื่อน
อ่ะ
ผู้ชายมีภาษี
ใส่รถ
มีแสงห้า มันติดกันเที่ยวโรงพยาบาลที่ไปไป ทุกไปแล้วที่บ้าน ที่นี่ที่ วัดป่าที่ได้พระอาจารย์ครับผม
ฮะ
วัดป่าที่คนหนึ่งครับวัดป่าตัวที่มือหลวงพ่อแจ้งนะครับท่านอายุดำครับ
ฮะ
หลวงพ่อแจ้งวัดวัดป่านะครับติดครับเพราะว่าโน้มบอกผมไปเท่าผมเที่ยวมาหาโน้ม
นั่นไปติดจากบ้านไหนล่ะ
เป็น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 บาทลูกทุกขาวิเลศที่ผมเลยครับ
นั่น
ครับไอ้องค์คนดำนะครับ
อันตรายได้เลยไปบิณฑบาตพกหมดแล้วมั้ง เฮ้ย บ่ไหวเว้ย ท่านต้องฆ่าเชื้อเลย ไปบิณฑบาตกลับมาต้องฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อ
มือนี้นี่ผมล่างสามเทื่อแล้ว
เออ มันจะมาติดโอ้ เออติดครับผมอยู่ในวัดในวาดผมเรื่องของเราบ่ได้ไปไสแต่มันติดอยู่จงรองน้ำให้จะได้
ล่างมาสามเทื่อแล้วมือผม
หลวงพ่อแจ้งเขาบิณฑบาตอยู่ขาวิเลศครับ เพราะว่าเราบิณฑบาตเอามาจารวัดตาย
เพราะปทุมเรานี่มันมันมันชุมชนเยอะ แล้วก็ติดเยอะหลายจุดเลยเนี่ยตอนนี้ แต่ที่สำคัญเนี่ยเขาเอามาไว้ข้างๆเราเลยนี่ อบตท่านนายกท่านเอามาไว้ที่เนี่ย เออตึกใหม่สร้างใหม่ข้างๆโรงเรียนพระชัยกศนนี่
เมีย เมีย เมียคนตายก็ก็ติดเมียคนตายที่อยู่โรงพยาบาล
เออ
เมียคนตายติด
พอปิดพอเลิกก็เลิกแล้วถ้าไม่ไม่ปลอดภัยจริงๆ ต้องคุมต้องดูแลต้องมีสเปรย์ฉีด เอาไม่อยู่เนี่ยจะล้างโรคจริงนะโรคโควิดนี่ ทั่วโลกติดเป็นล้านแล้วตอนนี้ มันไม่แค่แสนสองสามแสนเป็นล้านกว่าแล้ว
ประเทศไทยห้าสิบสองจังหวัดแล้ว
เราบิณฑบาตหมู่บ้านใช่ครับหมู่บ้าน เราต้องของสูงนะครับของเยอะเยอะกว่าผมอีก
ตอนนี้ไปอยู่โรงพยาบาลด้วยเหรอหลวงพ่อนั่น
เขากักตัวเขากักตัวสิบสี่วัน
อ้าวเป็นแล้วจะกักตัวไว้ทำไมก็ไปโรงพยาบาลเลยสิ
เข้าโรงพยาบาลหรือไงก็ไม่รู้หรอกครับเขาให้ลงไปแล้ว
ไอ้กักตัวนี่กรณีเขาสงสัยว่าติดไม่ติดเขากักตัวเพื่อดูอาการแต่ถ้าติดติดแล้วนี่เขาต้องให้ไปเลย
แต่เมียเมียคนตายนั่นเข้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลตาย
อ้าว ในช่วงสิบสี่วันที่ผ่านมาพวกท่านก็ไม่ได้ไปเสภาองค์นั้นนะ
ไม่เลยครับ
เออไม่มีใครไปวัดนั้นนะ
ไม่มีครับ
เพราะงั้นวัดนั้นก็ไม่ต้องมาที่นี่นะ วัดนั้นก็ต้องไปตรวจทุกองค์แล้วนะ ญาติโยมที่เข้าวัดนั้นก็ต้องไปตรวจด้วยล่ะ บอกเขาเลยนะพระญาติโยมมันที่เคยเข้าวัดนั้นนะต้องไปนั่นนะ เอาเป็นเวรเป็นกรรมแล้วนี่ป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ตัวแล้วทีนี้
อาจารย์ประหลัดก็ เพราะว่ามันติดไปแล้ว
อืม พระประหลัดก็ปิดวัดไปยัง
แต่เมื่อวานนี้ครับ ไม่ได้บินทางห้ามบิณฑบาตเมื่อวานนี้ครับ
เออ ตัวเจ้าบ้านตัวเองก็ยิ่งเป็นเบาหวานความดันอยู่นั่นนะไปไวเลยนะน่ะสตินะไปไวเลยนะน่ะ
และป่าห้ามลงไม่บิณฑบาตเมื่อวานนี้ครับ
พวกท่านต้องซื้อสเปรย์ ถ้าไม่มีสเปรย์ห้ามบิณฑบาตแล้วล่ะ กลุ่มเสี่ยงที่สุดเห็นว่าพระยอด ไปไปบิณฑบาตแถวรังสิตแถวดอนเมืองแถวโน่นน่ะ กลุ่มเสี่ยงเลยตรงนั้นน่ะ
เอาไปแล้ว เราบิณฑบาต ลลิตาเนี่ย ลลิตา
ให้ญาติโยมหาซื้อสเปรย์ฆ่าเชื้อมา
นี่ครับนี่ครับ
เออ
บริการเครื่องนี่ครับ
ต้องต้องฉีดตัวเองตลอด พอถ้ามันเข้าไปแล้วนี่มันฉีดได้ก็ไม่มีประโยชน์นะ มันต้องฉีดสเปรย์เนี่ยใส่ตัวเองตอนออกไปบิณฑบาต เออ ไม่ใช่ไม่ใช่กลับจากบิณฑบาตก็ไม่ฉีดไม่ใช่เรื่องนะมันติดมาแล้วเนี่ยมันฉีดได้ไม่มีประโยชน์ถ้ามันเข้าไปแล้วนะ มันไม่ถูกวิธี
ฉีดก่อน
เออต้องฉีดก่อนป้องกันนะก่อนที่ท่านจะออกไปนะ
ตื่นขึ้นมาอาบน้ำกับพ่นเลยครับ
เออกระบงจีวรหัวทั้งหัวทั้งเรียบมืดตัวนะ
ผมเห็นที่นั่นก็มือมาจากกระดอกมาหลายมือนะสองสามมือมา เห็นไปสมุนหมอเขาตามหลักมันก็ว่าเห็นต่างๆอยู่แล้วนะเห็นไปตามอันนี้มันนั่นแหละ
ถ้าทำไม่ถูกเลยโอ้จะเป็นหาเสียงนะ ประเทศยุโรป
กลับมา มาอาบน้ำนี่ก็นี่นี่ก็ล้างลงไปแล้วสองเทื่อแล้วนี่สเปรย์สีและล้างมือคนละตัวละขาละแขน
ประเทศยุโรปสเปนกับอิตาลีนี่
ไม่หนาตา ผมสามเทื่อแล้วสองเทื่อแล้วขึ้นขึ้นสี่เทื่อ
ทิ้งคนแก่ให้ตายตามยถาเลยทีนี้
ว่าว่ายังเขาเขาคือว่ากันเนี่ยว่าเขาคือเราของว่าได้ประมาณนะ
สเปนประเทศสเปนนะตายไปแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคน อิตาลีตายไปแล้วหนึ่งหมื่นสี่พันกว่าคน สหรัฐก็ หมื่นกว่าแล้วเหมือนกันเฉพาะสามประเทศก็ซัดสี่หมื่นกว่าแล้วคนตายเนี่ย
จำนวน คนประชาชน
ผมก็ยิ่งเจ็บๆปอดเจ็บๆหน้าอกอยู่นี่ แต่ว่านั่นผมว่ามันแก้ได้นะ สูตรเย็น สเปรย์สูตรเย็นที่มันผสมแอลกอฮอล์เนี่ย
ผมใส่อยู่นะพระอาจารย์ครับ มีมีกับมีกับจอดตลอด
แล้วก็ไอ้นั่นด้วยนะ
ผมกันใส่อยู่สามอย่างคุณ
ยาเอ ยาเหลืองยา ยาเหลืองนี่ก็น่าจะใช้ได้ มันเป็นยาธรรมชาติพวกยาธรรมชาติยาเหลืองเรานี่ สูตรเย็นเนี่ยพวกเนี้ย พวกไปโรงพยาบาลหายใจไม่ออกเนี่ยทาพวกยาพวกนี้น่าจะหายนะระวังคิดดูแล้วนี่ บางทีมันมองข้ามไปมันอย่างฝรั่ง มันมองข้ามยาสามัญประจำบ้านไปมันไปรักษาแต่เทคโนโลยีสมัยใหม่ มันก็ไม่รอดกัน หาเรื่องกิน เป็นเอาไว้ไปตุน เขาบ่ค่อยกินอะไรเราก็เก็บไว้เพื่อมันฉุกเฉิน การดีแล้วก็เลิก ตอนนี้บ่จำเป็นบ่อยากกินหยัง บ่กินบ่ตายบ่อยากกินเลยนะ
พี่ซ้ายลงมาตายหมู่บ้าน
ฮะ
พี่ซ้ายไงลงมา
เป็นหยัง
ตายกินโรคทั้งหัวทั้งขา เห็นอยู่ในเพจบนในเพจเพจเขาลงมาในเพจ ตายหมู่บ้าน
โควิดโควิดช่วยเลยเด้อ ตกไล่เบิ่งว่า
เขาหาหลายเราพี่ซ้าย
ตกไล่แล้วเบิ่งว่าติดมาย่ามใดว่าเฮาก็ไปงานนั้นนำ
กินกินไงกัน ตายตาย มันมาบอกตาย พวกนี้เขาไปหรอก บ่คือทางตายมองอะไร
เบิร์ดไปคลองสามก็ฉีดสเปรย์หน่อยนะ คลองสามก็จำนวนคนจำนวนก็เยอะ
อยู่บ้านมันบ่เคยอยู่บ้านอยู่ในตลาดผมบ่ไปหรอกอยู่ตลาดผมบ่ไปแล้วนี่ผมบ่เคยอยู่ในบ้านผมบ่ไปบ้านผมก็บ่ค่อยออกไปมาไสเขาก็อยู่ตลอดเขาพออยู่ เขาบ่ไปไปอยู่ตลาดแต่บ่ไปเขาก็อาจารย์
อืม
มองมาถึงว่า
พี่ชายพี่น้องเขาเขาก็พิจารณา
ในตลาดนี่บ่ไปครับ
ที่สะพาน
เราก็ ยี่สิบสามไปแล้วเนี่ย ติดไปยี่สิบสามคนแล้ว หกสิบเมืองเลยได้ที่ติดเชื้อ หกสิบสองเมืองเลยนะ เบิ่งในแผนที่นี่เหลืออยู่ประมาณหาจังหวัดมั่งเมื่อท่านมีเชื้อ
งานเขาก็ให้ห้าสิบเจ็ดของมัน
บ่แล้วหกสิบกว่าแล้ว ห้าสิบเจ็ดมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ก็เดี๋ยวอบตจะเข้าสี่
ที่ไปหาที่สองหัว
หกสิบสอง
หกสิบสอง
อืม